วัสดีครับ
หากว่าใคร
ชื่อโอนะครับ มาจากแม่ริมนะครับผมเชียงใหม่นี่แหละครับ
ไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าเกิดว่าใคร
มา จอยทริปกับน้องๆครับผม
ไม่ให้ก็ไม่ขอ
อยากเห็นน้องเติบโตในแบบที่น้องอยากจะเป็นครับผม
ถ้าหากว่าใคร ไม่มา
ขอบคุณครับ
เธอก็อย่ารอใครไม่ดังก็ควรจะพอไม่เรียกไม่รอ โปรดเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ โปรดเก็บเอาความตั้งใจให้มากมาย
นี่นะครับเป็นเห็ดนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยครับ เวลา
เก็บเอาไว้
เราได้กินมันนะครับมันจะเป็นสิ่งที่มีวิเศษมากเลยครับ
เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมาให้คนที่มองในความสัมพันธ์กับกัน
เราจะได้เข้าใจตัวเองมากกว่า หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างครับ
กับคนที่มองในความสัมพันธ์กับกัน
แนะนำให้ทุกคนลองครับ สวัสดีครับ
กับแกงเห็ดใช่ไหม
ที่มีเราข้างกาย
อ๋อแกงเห็ดโอเค
ในวันนั้นเธอรักตัวเองมากกว่านี้
สนุกมากเลยครับวันนี้ครับมีความสุขมากมากๆครับ โดยรวมครับ
วันหนึ่งจะรู้ว่ารักที่ดีเป็นอย่างไร รักที่มันสมบูรณ์ก็คือการที่รักใครแล้วรับรู้ว่าไม่ได้รักเขาฝ่ายเดียว หากตัวเธอนั้นห่วงใยตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้สถานที่ดีเป็นอย่างไร สถานที่ดีมันก็คือ ที่ที่มันสุขใจไม่ต้องพยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน สถานที่ดีมันก็คือ ที่ที่มันสุขใจไม่ต้องพยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน